ไทย และก็ยังเป็นกรรมาธิการพิจารณารัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนของรัฐสภา ครั้งนี้ด้วยนะครับท่านอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านกรวีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสมชัยคุณสุจิตและท่านผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อยากให้ท่านกรวีนี้ได้ อธิบายให้เห็นภาพนะครับว่ากฎหมายท้องถิ่นในส่วนของการที่เรา ผ่านสภาผ่านสภาผู้แทนราษฎรในรอบนี้สาระสำคัญและก็หลักคิดที่พรรคภูมิใจไทย
ครับ
ผลักดันในเรื่องนี้คืออะไรครับ
ครับคือเรื่องเกี่ยวกับท้องถิ่นนะครับรอบนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการแก้ไขคุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นผู้สมัครรับเป็นผู้บริหารของท้องถิ่นก็คือพวกนายกนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นนายกอบจ นะนายกเทศบาลแล้วก็นายกอบตนะครับไม่ได้รวมถึงนายก
อืม
ผู้ว่ากทมไม่ได้รวมถึง ทางพัทยานะครับก็จะเป็น
พัทยา
ค่ะ
สามส่วนนี้นะ ในหลักสาระสำคัญเลยเนี่ยก็คือมีเรื่องของอายุนะครับแล้วก็เรื่องของวาระ
ค่ะ
อายุเนี่ยจากเดิมเนี่ยเขาก็กฎหมายเนี่ยระบุเอาไว้ว่าคุณสมบัติเนี่ยจะต้องมีอายุขั้นต่ำในสามสิบห้าปีนะครับเราก็ได้มีการเสนอแล้วก็ได้ผ่านสภาไปเนี่ย
ค่ะ
ที่ลดอายุลงมานะครับก็เหลืออายุยี่สิบห้าปี ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของระเบียบเอ่อเรื่องของวาระนะครับการกำจัดจำจำกัดวาระของผู้ดำรงตำแหน่ง ของเดิมเนี่ยเขียนเอาไว้ว่าดำรงตำแหน่งคราวละสี่ปีไม่เกินสองวาระ
ครับ
ค่ะ
เราก็แก้ว่าคราวละสี่ปีนะแต่ว่าไม่ได้เอาตัดไอ้เรื่องไม่เกินสองวาระออกไปนะครับ
อา ค่ะ
ก็ก็สาระสำคัญก็คงจะเป็นเป็นเรื่องนี้ครับ
ครับ
อืม
มันจะมองเห็นภาพของความ อำนาจกลับไปอยู่ในมือประชาชนหรือมีความโปร่งใสความลดการเหลื่อมล้ำทางอำนาจเนี่ยชัดเจนขนาดนั้นเลยครับคุณกรวี
คือเราเราคิดว่าการเปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ นะครับให้เขาได้มีส่วนร่วมในการเป็นตัวเลือกนะครับอันนี้ผมย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าไม่ได้หมายความว่าที่ใครอายุยี่สิบห้าปีแล้วไม่ต้องไม่ต้องให้ประชาชนกาบัตรนะครับใครอายุยี่สิบ
ครับ
ค่ะ
ห้าปีได้เป็นเลยเนี่ยมันไม่ใช่นะฮะ เขามีสิทธิ์ที่จะสมัครแค่นั้นส่วนจะเลือกหรือไม่เลือกเนี่ยอยู่ที่ประชาชน ดังนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันจะทำให้ประชาชนเนี่ยเขามีทางเลือกมากยิ่งขึ้นสำหรับการแข่งขันของในระดับท้องถิ่น นะครับ ไม่ต้องรออายุสามสิบห้าผมเชื่อว่าคนรุ่นใหม่หลายคนนะครับ
ครับ
จบการศึกษาจบป.ตรีจบป.โทมาเนี่ยเดี๋ยวนี้อายุไม่ถึงสามสิบปีเนี่ยมากมาย
ค่ะ
นะ
ครับ
ถ้าจบมาอายุยี่สิบห้าเนี่ยเขาต้องรอไปอีกสิบปีนะครับซึ่งกว่าจะสิบปีเขาไปทำธุรกิจไปทำงานไปทำอะไรความฝันที่จะมาทำงานท้องถิ่นเนี่ยเขาหมดไปแล้ว เขามีภาระอื่นเขาไม่เขาไม่
อืม
ค่ะ
สนใจที่จะกลับมาทำท้องถิ่นแล้ว
อืม
ครับ
นะครับ
ค่ะ
เราก็คิดว่าเออถ้าเราไม่ได้ไปปิดกั้นเขาแล้วก็ลองดูสิครับมันอาจจะมีนายกที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่อายุยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าสามสิบอย่างเงี้ยนะครับหรือสามสิบต้นๆที่เขามีความพร้อมนะครับมีประสบการณ์มาพอสมควรเนี่ยแล้วก็เข้ามาบริหาร
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นทางเลือกให้กับประชาชนได้
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยคือเรื่องของเรื่องของอายุนะครับส่วนเรื่องของการไม่ได้กำหนดระเบียบไอ้จำไอ้จำกัดของวาระเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราก็คิดว่า ในบางพื้นที่เนี่ยนะครับมันก็มีเหมือนกันที่งานเนี่ยมันต้องอาศัยความต่อเนื่องของการทำงาน นะครับสมัยหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่พอสองสมัยเนี่ยบางทีอาจจะไปเริ่มนโยบายที่สำคัญในสมัยที่สอง
ครับ
เขาก็ไม่ไม่มีสิทธิ์หมดโอกาสที่จะกลับมาสารงานต่อในสมัยที่สามเลย และถ้าทำอย่างไรครับถ้าหากว่าประชาชนเนี่ย คนที่เป็นนายกเขามีผลงานดี นะครับชื้อซื้อใจชาวบ้านได้ทำให้ชาวบ้านชอบรักและอยากที่จะให้เป็นนายกต่อกลายเป็นกฎหมายเนี่ยไปจำกัดไปไปไปตัดสิทธิ์เขานะครับตัด
ค่ะ
ครับ
สิทธิ์ทั้งประชาชนแล้วก็ตัดสิทธิ์ทั้งผู้บริหารด้วย
อืม ค่ะ
นะซึ่งไอการเปิดช่องเอาไว้ว่าเอาล่ะเราสามารถที่จะให้ลงรับสมัครได้ผมก็ย้ำเหมือนเดิมครับไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณเป็นนายกมาสองสมัยแล้วสมัยที่สามเนี่ยคุณไม่ต้องเลือกตั้งนะสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องไปให้ประชาชนเนี่ยเป็นคนตัดสินอยู่ดี
อืม
ซึ่งมันมีมากมายนะครับมีเป็นจำนวนมากเป็นสัดส่วนที่มากกว่าเสียอีกที่คุณเป็นมาแล้วสองสมัยหรือเป็นมาแล้วสมัยหนึ่งเนี่ยสมัยต่อมาเนี่ยประชาชนเขาลงโทษด้วยการไปเลือกคนอื่นเพราะไม่มีผลงานทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยก็มีเยอะแยะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
พรรคต้องการเห็นภาพของคนรุ่นใหม่เข้ามาร่วม ดำเนินการทางการเมืองภูมิใจไทยเนี่ย
ครับ
มองบริบททางการเมือง หรือบ้านเรานี่ยังไงครับกับการที่เปิดพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่เข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองมากขึ้นครับ
ครับ ครับคือผมเชื่อว่ามีคนรุ่นใหม่อีกเป็นจำนวนมากนะครับที่เขาสนใจทางการเมือง ยิ่งเขาสามารถที่จะเข้าสู่การเมืองได้เร็ว
ครับ
นะครับมีบทบาทเอาเอาเป็นแค่ว่าเขาเป็นผู้สมัคร นะครับและเขามาเป็นตัวเลือกใหม่ๆให้มีช้อยส์ใหม่ให้กับประชาชนได้เลือกเนี่ยผมเชื่อว่าการเมืองระดับท้องถิ่นเนี่ยรูปแบบมันเนี่ยมันน่าจะเปลี่ยนไป
ค่ะ
วันนี้เราต้องยอมรับนะครับคนที่อายุหกสิบกว่าเป็นนักการเมืองรุ่นเก่าเนี่ยไอการทำพื้นที่ทำการหาเสียงคิดนโยบายทำแคมเปญในการหาเสียงกับคนอายุยี่สิบกว่าสามสิบเนี่ยวิธีการคิดเนี่ยมันคนละอย่างกันนะครับ
อืมค่ะ
เราไม่อยากเห็นการเมืองที่มันเสนอรูปแบบวิธีการนโยบายใหม่ๆให้กับประชาชนเหรอ ถ้าเราอยากเห็น
อืม
ยิ่งผมเชื่อว่ายิ่งประชาชนมีทางเลือกมากเท่าไหร่เนี่ยมันจะเป็นผลดี
ค่ะ
ต่อการแข่งขันในระดับท้องถิ่นเนี่ยมากขึ้นนะครับยิ่งมีการแข่งขันมากขึ้นเท่าไหร่นายกรุ่นเก่าเนี่ยเอาล่ะเขาลงวันนี้บอกเฮ้ยนายกรุ่นเก่าเขาเก่ามีประสบการณ์มามีฐานมาเขาย่อมจะ
ค่ะ
อ่า
มีโอกาสมากกว่าอยู่แล้วจริงครับแต่เขาจะทำแบบเดิมเนี่ยไม่ได้อีกต่อไปเพราะมันมีคนรุ่นใหม่มาที่พร้อมที่จะเป็นตัวเลือกให้กับประชาชนในการเปลี่ยนอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมผมเชื่อว่าถ้ามันมีกลไกตรงนี้เข้ามาเนี่ยมันมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาได้มากขึ้นนายกเก่าเองก็จะต้องปรับตัวสุดท้ายคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยคือประชาชนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีในเรื่องของมุมมองแนวคิดไปแล้วนะครับ ทีนี้เห็นภาพหนึ่งครับอย่างที่ปรากฏในห่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการที่พรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยทำเวิร์กช็อป
ครับ ครับ
มีอี
ครับ
พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สามเลยนะบ้านเกิดเมืองนอน
ค่ะ อืม
สาระหลักของเรื่องนี้ของการทำเวิร์กช็อปและมุความมุ่งหวังกับการ
ครับ
ขับเคลื่อนตรงนี้คืออะไรครับ
ครับคือเราเราเนี่ยพูดกันมามากนะครับเรื่องของการกระจายอำนาจเรื่องของการ
ภูมิใจไทย
ค่ะ
อยากเห็นท้องถิ่นเติบโต
ครับ
ค่ะ
เวลาที่เราพูดถึงเรื่องของการกระจายอำนาจเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยคือกระจายหน้าที่กระจายภาระ
ค่ะ
แต่ไม่ได้กระจายงบประมาณไปถึงมือของท้องถิ่นเนี่ยจริงๆนะฮะวันนี้เราเห็นบอกว่าเฮ้ยคุณจะต้องเพิ่มงบประมาณสัดส่วนของท้องถิ่นเนี่ยการการงบกระจายอำนาจให้มากขึ้นใช่ครับคุณกระจายไปแต่กระจายไปแล้วก็บอกว่าเอาละเงินที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะคุณต้องไปจ่ายเป็นค่าอาหารเด็ก
อืม ค่ะ
เงินที่เพิ่มขึ้นเนี่ยคุณต้องเอาไปจ่ายเป็นค่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะซึ่ง
อืม อืม
เงินที่ให้มาเนี่ยมันมีภารกิจตามมาด้วยดังนั้นมันเหมือนกับว่าเราก็พูดไปแล้วก็โกหกตัวเองไปเรื่อยๆครับว่าเออเอาท้องถิ่นมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นแต่เปล่าเลยไอ้
ค่ะ อา
อืม
ค่ะ
รายได้ที่เพิ่มขึ้นนั้นเนี่ยมันมาพร้อมกับภาระที่เพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าท้องถิ่นเนี่ยเขาไม่ได้มีงบประมาณเพิ่มขึ้นเลย
ค่ะ
อืม
นะครับ เราก็คิดว่าเออจะทำอย่างไรที่จะให้ท้องถิ่นเนี่ยเขาสามารถที่จะมีแหล่งรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับแล้วก็คิดว่าเออหนึ่งในวิธีการนั้นเนี่ย
อืม
<coughs> คือเอาไอ้ภาษีบ้านเกิด นะครับ
ค่ะ
ให้ประชาชนเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจเลือกได้ว่าภาษีที่เขาเสียไปเนี่ย บางส่วนจะเอากลับคืนไปที่บ้านเกิดของตัวเอง ซึ่งผมเชื่อครับว่าไม่มีใครรักบ้านเกิดของตัวเองเท่ากับคนที่อยู่ที่นั่นผมอยู่อ่างทองเนี่ยผมก็อยากเห็นอ่างทองผมเนี่ยเติบโตนะผมไม่ทำงานในกรุงเทพผมเป็นผู้แทนเนี่ยรับเงินเดือนอยู่ในกรุงเทพนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ภาษีที่ผมเสียไปแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยนะครับไปอยู่ตรงกลางแล้วตรงกลางเนี่ยก็จัดสรรมาอีกทีหนึ่งบอกถ้าสมมติว่าคนอยู่อ่างทองคนอยู่เชียงใหม่นะครับคนอยู่สงขลาเขามาทำงานอยู่ในกรุงเทพเนี่ยแล้วเขาสามารถที่จะเลือกได้ว่าเฮ้ยภาษีของเขาเนี่ยบางส่วนขอเอากลับมาที่บ้านเกิดของตัวเองจังหวัดบ้านเกิดตำบลเกิดของตัวเองเนี่ยผมก็คิดว่ามันจะช่วยนะครับมีรายได้อีกบางส่วนมากน้อยเราไม่รู้แหละครับเรายังไม่เคยทำเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
กลับคืนกลับไปที่บ้านเกิดของตัวเองอันนี้คือคือหลัก
อืม
อืม
คิดแล้วก็คอนเซ็ปต์นะครับ
อา
ครับ
ค่ะ
และทีนี้ในขั้นตอนของเรื่องภาษีที่กลับไปบ้านเกิดเนี่ย
ค่ะ
อยู่ในขั้นตอนของการรอหรือผลักดันไปถึงไหนแล้วครับ
ครับเราเนี่ยทางพรรคภูมิใจไทยเราได้เสนอสู่สภาผู้แทนราษฎรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อพรบฉบับนี้เนี่ยเป็นพรบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน
ค่ะ
อืม
ก็ต้องให้คณะรัฐมนตรีให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยอนุมัติลงมานะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งเราก็ต้องยอมรับครับว่าเงื่อนไขของเวลาของรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
นี่มันสี่เดือนเนี่ยตอนนี้เปิดสมัยประชุมสภาเนี่ยมันเหลือแค่เดือนกว่าแล้ว
ครับ
นะครับซึ่งเราก็ยอมรับว่าในช่วงเดือนกว่าเนี่ยมันจะต้องผ่านทั้งสามวาระแล้วก็ไปสู่ชั้นที่สวเนี่ย
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
มันไม่น่าที่จะทันในสมัยนี้
อืม
อืม
นะครับแต่มันก็คาเรื่องเนี่ยอยู่ในอยู่ในสภาเอาไว้นะครับผมก็เชื่อว่า
อืม อ๋อ ค่ะ
มันก็จะเป็นสิ่งที่ เราจะผลักดันต่อไปในอนาคต
อา
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ถึงจะไม่ทันแต่ว่าก็เป็นภาพและก็เป็นมุมมองที่ดีนะครับ
ค่ะ
คือย้ำว่าในเรื่องของภาษีเนี่ยเป็นแนวคิดที่อยากให้คนที่รักบ้านเกิดหรือมาจากถิ่นฐานจากต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ อืม
อืม
แม้ทำงานที่ไหนหรือทำงานที่
ครับ
ค่ะ
ส่วนกลางเนี่ยให้เขามีโอกาสได้เลือกว่าหรือตัดสินใจว่าขอให้ภาษีส่วนหนึ่งกลับไปพัฒนาบ้านเกิดถูกต้องไหมครับตรงนี้
ครับ ใช่ครับใช่ครับและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือภาษีของบริษัทนิติบุคคล
อืม
ครับ
ค่ะ
ต่างๆนะครับวันนี้คุณไปตั้งถิ่นฐานบริษัทที่ไหนเนี่ย
ค่ะ
ภาษีเนี่ยคุณเสียกลับมาที่ส่วนกลางผมยกตัวอย่างครับ ผมไปหัวหินเนี่ยนะไอ้บริษัทห้างร้านต่างๆที่ไปทำมาค้าขายบริษัทโรงแรมร้านค้าอะไรต่างๆเนี่ยนะเขาจด
ค่ะ
จดภาษีเนี่ยเสียกลับมาที่กรุงเทพนะครับซึ่ง
อืม
อืม
ทรัพยากรเนี่ยเราไปแบกเราไปใช้
ครับ
ของคนหัวหินเขา
อืม
อืม
ถามบอกว่าเฮ้ยแล้วแล้วคุณไปใช้ทรัพยากรของเขาเนี่ยบริษัทไปตั้งอยู่ในที่กรุงเทพแล้วไปใช้ทรัพยากรของที่หัวหินคนหัวหินเนี่ยเขาได้อะไร
อืม
ถ้ามันมีบางส่วนเนี่ยคืนกลับไป
อืม
ที่บริษัทที่เขาตั้งไปใช้ทรัพยากรในพื้นที่นั้นๆเนี่ยถ้ามันมีบางส่วนที่กลับไปให้กับประชาชนในพื้นที่เขาได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาบ้างเนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกับท้องถิ่นทั่วทั้งประเทศนะครับ
ค่ะ
ครับอ่ะถ้าถามกันง่ายๆขอให้
อืม ค่ะ
สรุปให้เห็นภาพแบบหนึ่งถ้าทำแบบนั้นแล้ว
อา
อ่ะ
ครับ
แล้วยังไงได้อะไร
อืม อืม
ได้กับในส่วนของท้องถิ่นหรือว่า
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของประเทศที่เคยงบมันเคยลงตรงส่วนกลางเนี่ย
อืม
ครับ
ภาพต่อมาจากนั้นมันคืออะไรครับ
ครับต่อมาก็คือท้องถิ่นเนี่ยครับมันก็จะมีแหล่งรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นอีก
ครับ
อา
ทางหนึ่งนะครับซึ่ง
ค่ะ
อืม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือท้องถิ่นเนี่ยเขาก็ต้องพัฒนาแล้วก็ต้องปรับปรุงนะครับ
ครับ
หมายความว่าถ้าคุณทำไม่ดีอ่ะ
อืม
ประชาชนเขาเห็นโอ้โหไอ้นี่ผู้บริหารท้องถิ่นที่นี่ไม่ได้เรื่องเลยไม่เคยมีผลงานอะไรเขาก็ไม่เอากลับไป
ค่ะ อืม
มันก็ไปที่ส่วนกลางเหมือนเดิมแต่ถ้าท้องถิ่นไหนเนี่ยมีผลงานที่ดีทำให้ประชาชนเนี่ยเชื่อได้ว่าเออเฮ้ยถ้าเอากลับมาเนี่ยเขาสามารถที่จะเอามาแก้ปัญหาปัญหาต่างๆในพื้นที่เขาได้มากขึ้นเนี่ยกลับคืนมาอยู่ที่ท้องถิ่นได้
ค่ะ อ
นะครับซึ่ง
อืม
า
ภาษีของท้องถิ่นตรงนี้เนี่ยคือเราเรามองในภาพรวมของทั้งประเทศเนี่ยวันนี้มันเรามีงบของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่เป็นเงินอุดหนุนเฉพาะกิจเนี่ย
ค่ะ
ปีนึงเนี่ย ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับปีนึงเนี่ย คุณสมชัยมันประมาณหลักสามหมื่นล้านนะครับ
โอ้โหครับ
ค่ะ
มันหลักมันหลักเยอะนะครับเป็นหลักเป็นหมื่นล้านนะครับซึ่ง
ครับ
อืม
ถ้าเราสามารถที่จะเอาตรงนี้กระจายกลับไปไม่ต้องทั้งหมดละครับ
อืม
ค่ะ
ตัดมาแค่บางส่วน
ครับ
ผมก็คิดว่ามันพอที่จะทำให้ท้องถิ่นเนี่ยเขาสามารถที่จะมีแหล่งเงินมีงบประมาณในการพัฒนาท้องถิ่นแล้วก็แก้ปัญหาของเขาเนี่ยได้มากขึ้นโดยการตัดสิน
ครับ
อืม
ใจ ให้เงินเนี่ยของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เอง
ค่ะ
ให้กลับไปอยู่ในพื้นที่
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
อา
ผมผมพอจะเข้าใจถูกไหมครับคุณกรวีเช่นเราอย่างคุณกรวีเนี่ยบ้านเกิดที่อ่างทอง
ครับ ครับ
ทำงานที่กรุงเทพ
ค่ะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับคุณกรวีได้มีโอกาสในการตัดสินใจว่าขอส่วนหนึ่งภาษีส่วนหนึ่งกลับไปบ้านผมได้ไหมก็คือที่อ่างทองได้ไหมถูกต้องไหมครับอันนี้ประเด็นหนึ่ง
ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
และอีกประเด็นหนึ่งพวกโรงงานหรือบริษัทนิติบุคคลที่กรุงเทพหรือที่อื่น
ครับ
ค่ะ
ไปตั้งที่อ่างทอง
ครับ
ภาษีก็ควรจะอยู่ที่อ่างทองบ้างส่วนหนึ่งถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
อา
อ่าถ้ากฎหมายตรงนี้ออกมาเนี่ยมันก็จะเห็นภาพของที่ทางท้องถิ่นเนี่ย ได้มี
ค่ะ
เม็ดเงินได้มีงบประมาณ
มีงบประมาณเพิ่มขึ้นมา
ทางตรงของเขาด้วย
ใช
อ่า
่ ค่ะ
ครับ
อย่างนี้ค่ะ อีก อีกสักคำถามหนึ่งค่ะ คุณกรวีคะ ร่างพรบฉบับนี้อะค่ะ โดย โดยภาพรวมแล้วเนี่ย ทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยค่ะ มองเห็นว่าถ้าหากว่ามีการผ่านร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ไปแล้ว บ้านเกิดเมืองนอนเนี่ยนะคะ จะเป็นการเหมือนกับคืนอำนาจ มอบอำนาจ ให้สู่ประชาชน คือให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจ
ครับใช่ครับ
ใช่นะคะ
ใช่คือเราก็คิดว่า
ค่ะ
มันจะเป็นการเอาอำนาจเนี่ยบางส่วนของการจัดสรรงบประมาณเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆเป็นเรื่องใหญ่นะครับเอากลับ
ค่ะ
ครับ
คืนไปให้ประชาชนประชาชนเนี่ยเขาก็จะได้รู้สึกว่าไอ้ภาษีที่เขาเสียไปแต่ละปีแต่ละปีเนี่ย
อืม
มันเอาไปทำอะไรบ้างทุกวันเนี่ยประชาชนก็ถามโอ้โหฉันเสียภาษีไปตรงนี้แล้วฉันได้อะไรนะครับแต่ถ้ามันสามารถที่จะย้อนกลับไปที่บ้านเกิดของตัวเองได้นะครับมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นสิ่งที่ตอบคำถามกับประชาชนนะว่าเออภาษีที่คุณเสียเนี่ยมันเอากลับไปทำเรื่องนี้นะไปทำเรื่องนี้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับซึ่งวิธีการที่เราคิดเนี่ยนะครับก็คือมันก็เหมือนกับบริจาคเข้าพรรคการเมืองครับ
อืม
ค่ะ
ตอนสิ้นปีคุณเสียภาษีนี่ก็ให้ติ๊กเลยว่าคุณจะบริจาคเข้าพรรคการเมืองไหน
อืมครับ
ค่ะ
อันนี้มันก็เลือกได้ว่าโอเคอ่ะจะเอากลับไปที่บ้านเกิดไหม
อืม อืม
อา
ก็ให้ประชาชนเขาสามารถที่จะมีช่องทางในการเลือกได้
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
ท้ายสุดก็คือมีช่องทาง ไม่ได้สุดขั้วแบบว่าต้องต้องทำแล้วต้อง
ครับ
อา
ทุกอย่างต้องไปตามที่พูดถึงเท่านั้น
ค่ะ
อ๋อไม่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 
ยังเป็นช่องทางเปิดช่องทาง
เราเลือกได้
ครับ
ให้ภูมิใจไทยเปิดช่องทางแบบนั้นใน
อืม
ครับ
เรื่องของการผลักเคลื่อนผลักดันนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายครับคุณกรวีครับมีประเด็นอะไรจะฝากถึงคนรุ่นใหม่หรือจะฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองในมุมต่างๆนะครับในช่วงของการเมืองแบบนี้ครับ
ครับ ครับถ้าถ้าเอาในเรื่องของเรื่องของท้องถิ่นนะครับผมก็คิดว่าไอ้พรบฉบับที่ลด
ครับ
อายุลดข้อจำกัดปรับปรุงเรื่องคุณสมบัติเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ในชั้นการพิจารณาของท่านวุฒิสมาชิก
ค่ะ
ครับ
อืม
ถ้ามันผ่านสภาได้ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนรุ่นใหม่
ค่ะ
อืม
ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมมีบทบาทที่มากขึ้นในการพัฒนาบ้านเกิดของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับส่วนด้านในภาพรวมของการเมืองในขณะนี้นะครับรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจ ท่านนายกบอกย้ำเสมอทุกครั้งว่า
ครับ
อืม
จะต้องทำตามเงื่อนไข เอ็ม โอ เอ
อืม
ค่ะ
คือมีการยุบสภาภายในสี่เดือนซึ่งตอนนี้มันผ่านมาเกือบจะครึ่งทางแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับก็เหลือเวลาอีกแค่เดือนธันวาเต็มๆกับเดือนมกราอีกแค่สองเดือนกว่าๆเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ
นะครับด้วยเงื่อนไขเวลาต่างๆเหล่านี้เนี่ยรัฐบาลเองนะครับจะทำเรื่องใดมันก็มีข้อจำกัดทางเรื่องของเงื่อนเวลา
อืม
นะเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
ณตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกฝ่ายควรที่จะช่วยกันจับมือกันนะครับประคับประคองสถานการณ์ช่วงนี้ไปเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยทำภารกิจบางอย่างให้สำเร็จนะครับแล้วก็
ค่ะ
อีกสองเดือนครึ่งเท่านั้นแหละครับมันก็ยุบสภาแล้วก็เดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งซึ่งณตอนนั้น
อืม
อืม
เองเนี่ยประชาชนอยากจะได้แบบไหนอย่างไร
อืม
อำนาจก็จะกลับไปอยู่ในมือของประชาชนในการเลือกอนาคตของประเทศต่อไปครับ
ค่ะ อื
อืม อืม
มค่ะ
เอาละครับ
เอาละค่ะ
ครบถ้วนทุกมุมนะครับ
ได้ข้อสรุปจากทางคุณกรวี
ขอบพระคุณท่านกรวีมากนะครับ
ค่ะ
ครับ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 ขอบคุณ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับ